สวัสดีนะครับ ตัวนี้เป็นลูกของเจ้าพยายมนะครับ ออกเป็นเยียเขียวๆนะครับตัวนี้ แม่เป็นคู่เกิดกับเจ้าเยียปีใหม่กับเยียโกโก้นะครับ ตัวนี้ไก่หนุ่มๆครับ ยังไม่เห็นเลยครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้น่าจะประมาณสักสองสี่นะครับสองสี่ตัวนี้กำลัง พอดีนะครับ ถ้าปั้มออกมาก็สองสี่สองห้านะครับ ตัวนี้เยียเขียวสวยเลยครับตัวนี้ ผมกลัวอย่างเดียวคือกลัวเรื่องช้านะครับ ออกมาเชิงชนชนกลัวอย่างเดียวคือกลัวแบบออกมาเชิงชนอาจจะช้าๆหน่อยแค่นี้ครับ